อ๋อ ดันต่อเลยครับ ลงหินปุ๊บดันต่อเลยครับ สวัสดีครับสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตม.ดัมซิ่ง เรามาดู จุดเททรายครับช่วงนี้ เป็นยังไงครับหน้างาน โอ้ ดันโหดเลยครับ โอ้ แป๊ด เทเสร็จก็จอดเลยครับ นี่ครับจอดเรียง ช่างเหี่ยวโบกรถ คุมงานวันนี้โอ้ ยังไม่มีคันไหนติดลมเลยครับ คันนี้หรือเปล่าครับผมเรียบร้อยครับพี่น้อง ติดลมเรียบร้อยครับพี่น้อง ไม่มีคันไหนติดลมเลย จะอยู่ไม่อยู่ครับ
ติดลมแล้วครับคันนี้ติดลมแล้ว
จะอยู่ไม่อยู่ครับหัวดำเลยครับ ตรงนี้เป็นสระเก่าครับสระเก่า โอ้แรง สายเยอะไปไม่รอดครับติดลม โอ้ แต่ละคันครับจอด รอครับ เททีละคันครับพี่น้อง อ๋อ เรียบร้อยครับ ยังไม่มีใครจน ยังไม่มีใครจมเลยครับพี่น้อง จมเลยงานนี้ติดลม ยุบยุบ เยอะจริงๆครับพี่น้อง เดี๋ยวช่องจะตามมาเยอะ เดี๋ยวมาชมคันนี้กันหน่อยครับ โอ้โย ว้า ยังไม่ถึงไหนเลยครับ เป็นสระโอ้สระใหม่ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง สระไงบอก โอ้ทีเด็ดเลยครับ โดนกับดักพี่น้องตรงนี้เป็นเพิ่งถมได้สระครับ เพิ่งถมสระใหม่ครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้นครับอย่าดิ้น เรียบร้อยเลย โอ้เจ้า แรงจริงพี่น้อง ที่เด็ดที่เด็ด ตรงนี้เป็นอิฐหินปูนทรายตรงนี้ครับเป็นทรายอย่างเดียวครับ อยู่อำเภอราศีครับจังหวัดศรีสะเกษครับผม แต่ละคันเนี่ยโอ้ ทรายเต็มกล่องเลยพี่น้อง อย่าฝ่าด้วยครับเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง จมเรียบร้อย จมเรียบร้อย โอ้ มีลูกไปบ่ ไปบ่
นี่อยู่หรอกมั้ง
<laughs> ต่อไปเออในตู้ ปลากับดักเลยบนนี้สระน้ำ โอ้ ออกตัวโชว์ครับพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้ มันไล่มันเลย เพราะว่าอย่าให้ขึ้นนะครับ ครับโชว์เลย ช่างเหี่ยวโบกรถ เทหินครับพี่น้อง สายเยอะจริงๆ
ใส่ตัวไหม ข้างไหน เปลี่ยนไปไหน ตัวไหนตัวพี่ทู่นะ ตัวไหนบุญเชื่อว่าฝั่งนี้คนนึง เปลี่ยนไหนบุญเองไม่รู้จักเลย
รถตู้เบียด เคลื่อนมาเรื่อยๆครับพี่น้องเคลื่อนขบวนมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ